สำหรับชาวบ้านปูเต้อช้างคือสิ่งที่พ่อแม่จะมอบไว้ให้เป็นมรดกสำหรับลูกชายค่ะ ชาวปกาเกอะญอที่บ้านปูเต้อตำบลแม่กุอำเภอแม่สอดจังหวัดตากจึงมีวิถีชีวิตที่ผูกพันแล้วก็เชื่อมโยงกับช้างมาอย่างยาวนาน ความเปลี่ยนแปลงของทรัพยากรทั้งน้ำแล้วก็ป่าที่เกิดขึ้นทำให้วิถีชีวิตของชาวบ้านแล้วก็ช้างต้องเปลี่ยนค่ะ จากเดิมที่เคยเลี้ยงช้างแบบธรรมชาติ ปล่อยให้ช้างหาอาหารแล้วก็เล่นน้ำบริเวณป่าใกล้ๆกับหมู่บ้านทุกวันนี้จำนวนป่าลดลง ชาวบ้านส่วนหนึ่งจึงคิดที่จะปลูกพืชไว้เป็นอาหารสำรองให้กับช้าง ติดตามกับผู้ผลิตอิสระภาคพลเมืองชาวปกาเกอะญอ ทีมโพควาค่ะ
คนปกาเกอะญอเรียกสัปปะคับ หรือที่นั่งบนหลังช้างนี้ว่า กอกะ มันถูกวางอย่างง่ายหน้ายุ้งข้าวและใต้ถุนบ้าน เราสามารถพบเห็นกอกะได้ทั่วไปในหมู่บ้าน แต่เราไม่เห็นช้างแม้แต่เชือกเดียว นอกจากประชากรแล้ว ที่นี่เคยมีประชากรช้างมากถึง 50 เชือก ช้างที่นี่ลดลงอย่างต่อเนื่องเพราะไม่มีอาหาร จำนวนหนึ่งถูกขายไป บางก็เดินทางไปอยู่ปางช้าง และบางส่วนก็เดินทางไปอยู่ต่างประเทศ ปูเต้อ เป็นชื่อหมู่บ้านที่ตั้งตามชื่อของบรรพบุรุษผู้บุกเบิกรุ่นแรก ซึ่งนามว่าปูเต้อ ปูเต้อเป็นคนเลี้ยงช้าง และช้างของเขาก็ถูกส่งต่อมายังลูก และลูกก็ส่งต่อมายังหลาน ลุงสุชาติราดัชนีเป็นหลานแท้ๆของปูเต้อ ปู่ของเขา ลุงสุชาติมีพี่น้องทั้งหมด 6 คน ผู้หญิง 2 คน และอีก 4 คนเป็นผู้ชาย คนปกาเกอะญอมีความเชื่อว่า ช้างเป็นมรดกสำหรับลูกชายไว้หากิน ส่วนที่ดินจะเก็บเอาไว้ให้กับลูกสาว
อีน้อยจะเตะเปียนะเนาะปมูเนี่ยแต่ว่าเนี่ยบอกควานเนี่ยบ่เชฟโลเนาะนี่เลยก็ชอ ปมือเนี่ยให้เราเลยตลอดตาแกลเลยจีล้อน่ะล้อเว็บดอกปัวบอกควานลุยอะเขาเนี่ยก็ชอเนี่ย กันดูกันดู แต่ก็คิดดูคิดดูโอ้ตาชายแต่น้อยไม่ใช่ว่าโอ้ปุ๊
ในยุคปู่ของลุงสุชาติ ป่ามีพื้นที่เยอะมาก และมีการทำสัมปทานป่าไม้ ช้างเหล่านี้ทำหน้าที่ลากซุง และขนผลผลิตทางการเกษตรที่ผลิดอกออกผล ในแต่ละปี ปู่ของเขาไม่ต้องพะวงว่า ช้างจะไม่มีอาหาร แต่ในยุคของลุงสุชาติ พื้นที่ป่าลดลง การปล่อยช้างไว้ในป่า จึงเป็นวิธีการที่จะทำให้ช้างแต่ละเชือกได้มีอาหารเพียงพอ ช้างเก้าเชือกที่เราเห็นอยู่นี้ เป็นสมบัติจากปู่และพ่อที่ส่งต่อมารุ่นของลุงสุชาติ เจ้าของช้างทั้งเก้าเชือกนี้ คือพี่น้องของลุงสุชาติ ซึ่งในกลุ่มนี้เป็นช้างของเขา2เชือก
ไม่ที่กี่ใจเอ้ยเด้อใช่ ถ้าบ้านเราเนี่ยปตาอยู่เย่ปที่ว่าเขาเนี่ยแต่นุ้ย แฮ่หัดบลอ
ชาเนี่ยว่ากว่าแล้วออดาโซ่ออดากอมีอ่ะ ออตินอโพ นอโพนอมี อย่าปลมนะเอานะ
ไอ้ แต่ดีเลยแต่เราขี่ใคร กระชอชา
อ๋อได้ก็ชาชาก็ได้ ตะโปตะโป ตะโปโค ก็ได้ตะโปโค
แล้วตะวันเนี่ยชาโดหรือเปล่า ว่าแพ้บุเคกลอนเลย อเมริกาใจก็มื้อนี้เนี่ย จะต่ออยู่เวทกันแต่เนี่ยเคยกวยเลยมาเลยเนี่ยไม่เน่เขาแต่เล็บลาเลยเนี่ยเลยไม่ตอนนี้ว่าเขาเดี๋ยวโอตกูเลยปกบ้าสู้นี่แกชาบเราปกเจอกันเลยเดี๋ยวเขาทีละ มันไม่เจอเลยเดี๋ยวเขาทีจาเนี่ยเราดู อดีตโพโตลาป่ะจะต่อตาเอาไว้ลอดเล่เลยเนี่ยก็ผสมพามันตาเด้อโอตตีละอะดู
อีคันนี้จะสู้เราปาลินนอนี่นอเลยก็ชอนี่จะสู้เลย กลัวเลยท่าน
อเมริกาใจก็มื้อนี้ก็มื้อนี้ก็ไม่ลอย
บ้าทรมานเลยก็จ้าเนี่ยบ้าวิตาจูหาควายลอลุ่นเละป่าบ้า เมบ้ามีเสียบ้าเลยเคยเลยเปียก็ เลยเคยนี่เลยมาแล้วเลยปลาเลยเปียก็เสีย บ้ากวนนี่เลยมาเนี่ย จริงๆบ้ามาอย่างนี้หรอ
น้ำ อาหาร และป่า คือปัจจัยในการตั้งหมู่บ้าน ในอดีตพื้นที่ป่ามีเพียงพอต่อคนและช้าง แต่ภาพถ่ายทางอากาศที่เราเห็นอยู่นี้ แสดงให้เห็นว่าพื้นที่ของหมู่บ้านปูเต้อ ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
เรื่องราวของหมู่บ้านปูเต้อบอกกับเราว่าคนป่าและช้างมีความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงกันค่ะ เพราะหากว่าจำนวนป่าลดลงนั่นหมายถึงทรัพยากรน้ำและอาหารของทั้งคนและช้างก็จะลดลงตามไปด้วย ผลสำรวจล่าสุดเมื่อปี 2552 ถึงปี 2556 พบว่าพื้นที่ป่าในประเทศไทยของเราลดลงถึง 5 ล้านไร่ค่ะ หรือคิดเป็น 5 เท่าของพื้นที่กรุงเทพมหานคร คุณผู้ชมสามารถแบ่งปันเรื่องราวใกล้ๆตัวของคุณมาตามช่องทางที่ปรากฏอยู่นี้นะคะเพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ